สวัสดีค่ะ ตัดเย็บเสร็จแล้วค่ะกระเปนะคะ อันนี้ตัดเย็บจากผ้าปาเต้อัดกาวนะคะ แล้วก็อัดตัวหนึ่งเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายทอนะ ก็จะผ้าเนื้อหนากว่านะคะ อัดกาวเหมือนกันทั้งสองแบบสองตัวนี้เจ้าของเดียวกันนะคะ ก็เป็นแบบกระเปงนะคะ ก็เป็นมีกระเป๋าเฉียงสองใบนะคะ แล้วก็ซิปข้าง ซิปข้างคือแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ต้องมีตัวลิ้นยื่นแบบนี้เพื่อให้เราเกี่ยวตะขอได้ แล้วก็เราก็ค่อยรูดซิปนะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็ปลายขาอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ ตรงนี้ ส่วนสำหรับตรงนี้ ข้างหน้าแยกป้ายให้ สิบแปด นิ้ว เท่ากับขาข้างนี้จะอยู่ที่ สี่สิบ นิ้วค่ะ การแยกป้ายเนี่ยอยู่ที่ผ้าด้วย แล้วก็ ตัวไซส์ของลูกค้าด้วยค่ะนะคะ แต่ว่าถ้าแยกขนาดนี้ก็คือใช้ผ้าหมดผืนอยู่ที่ตัวนี้ไพผ้าอยู่ที่สองเมตรยี่สิบค่ะ หรือสองเมตรก็พอนะคะ ถ้าสองเมตรก็จะได้ป้ายน้อยกว่านี้นิดนึง อันนี้เป็นขอบ เป็นขอบแบบนี้นะคะ นี่ เป็นขอบในตัวแต่เราจะตัดต่อขอบให้ทางหน้าหลังเลยนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ เวลาเราเข้าตัวกางเกงอ่ะ เราก็ต้องต่อ ต่อ ล็อกป้ายให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาต่อขอบ ก่อนจะต่อขอบเราเย็บกับเอวให้เรียบร้อย แล้วเรามาต่อทีหลัง แล้วเราก็ ทั้งหน้าทั้งหลังต่อก่อน แล้วค่อยมาเข้าตะเข็บข้างพร้อมกัน พอเสร็จแล้วเราก็พลิกสาบลงมา แล้วก็มาเย็บกดตกร่อง เราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ นะคะ นี่แบบนี้ค่ะ ก็ข้างหลังจะมีเกล็ดนะคะ เย็บเกล็ดน้อยนึง ส่วนข้างหน้าเนี่ยเรามีเกล็ดแต่เราจะปิดเกล็ดไป เพราะว่าถ้าเรามีเกล็ดอะบางครั้งถ้าเราไล่ไม่เรียบอะตรงนี้จะมองดูผ่องนะคะ ทำให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ลักษณะเดียวกันเพียงแต่ผ้าเขาจะหนากว่า แล้วเราจะเห็นว่าข้างหน้าก็จะมีทำเหมือนกันต่อขอบ แต่ข้างหลังตัวนี้จะไม่ต่อนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นไม่มีลายตรงนี้สวย ถ้าเราตัดต่อเราจะไม่มีได้ตรงนี้ เห็นไหมข้างหน้าจะไม่มี เพราะว่าตรงนี้จะถูกถูกตรงตะเข็บไป เขาก็เลยหายไป แต่ข้างหลังอะผ้าเราไม่พอแล้วผ้าเราหนาด้วยนะคะ พอเราจะมาติด ยิ่งติดสิบข้างแล้วเราต้องเอาผ้ามารองกระเป๋าแบบนี้มันยิ่งหนา พอเรามาต่อขอบหลังด้วยก็เวลารูดซิปอะจะทำให้ซิปเราแตกง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ปลายผ้าจะหายไป ตรงนี้สำหรับใครที่จะ สั่งแพทเทิร์นไปก็สามารถเย็บเกล็ดเลยได้เลย แล้วก็ตัด ขอบสาบแค่อันเดียวหลบได้เลย แล้วเราก็เย็บกดตกร่องแบบนี้เพื่อไม่ให้เปิดพะเงือบพะงาบ ส่วนข้างหน้านี่เราก็ เราก็เย็บกดตกร่องปกติเลยค่ะนะคะนี่เขาก็จะมองดูเรียบร้อยนะคะนี่กระเป๋าข้างในก็แบบนี้ค่ะ นะ ก็ติดซิปนะซิปก็เหมือนกันว่าต้องมีลิ้นทุกครั้งนะคะสำหรับ ซิปข้างนะเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่กระเปงก็คือแบบนี้เลยนะ ตัดเย็บออกมาได้แบบนี้เลยค่ะ นี่ตัวนี้ก็ ไซส์ลูกค้าไซส์นี้นะคะก็เอวสามสิบสามสะโพกสี่สิบสามครึ่งเวลาสร้างแบบบวกคนหลวมหนึ่งนิ้วเสร็จแล้วจะอยู่ที่สี่สิบสี่ครึ่งนะคะก็ทำให้ตามไซส์เลยสำหรับใครที่สั่งซื้อแพทเทิร์นหรือจะส่งผ้ามาตัดนะคะก็ สอบถามได้นะคะว่าทำอย่างไรนะสองตัวตัดแบบนี้แล้วจ้ะเดี๋ยววันนี้ส่งให้เลยนะ แบบนี้จ้า